ราศีพฤษภ
พฤษภ
นะครับคนที่เกิดวันที่ 21 เมษายนนะฮะถึงวันที่ 20 พฤษภาคมนะครับก็คือคนราศีพฤษภนะครับดวงจะเป็นอย่างไรแนวทางการดำเนินชีวิตจะเป็นอย่างไรเดี๋ยว Dr.Thames ให้แนวทางครับ นะครับโดยการ ดูในครั้งแรกนะครับ Dr.Thames จะดูภาพรวมก่อนนะฮะโดยเลือกไพ่ขึ้นมาทั้งหมด10ใบสำหรับคนราศีพฤษภ นะตอนนี้เลือกมาเกือบครบแล้วนะครับนะฮะส่งกระแสจิตกันมาครับ ครบแล้วนะฮะตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเวลาของการจัดไพ่นะฮะครับ นะวันนี้วันแจกแอคนะ
โอ้
วันนี้วันแจกแอคนะฮะครับ
เอาสิเดือนนี้
เดือนนี้มีปังนะเดือนนี้มีปังนะ
เฮงปังปังแน่นอนอ่ะ ไม่ปังได้เงินจากทางไหนสักทางมันได้เอาเงี้ย ได้หมดทุกทาง
<laughs> สามราศีมาทั้งหมดนะฮะ
มีนเมษพฤษภผมบอกได้เลยนะครับพูดไปพร้อมๆกันมีนเมษพฤษภเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการได้เงินอะไรที่แบบเกินคาดใช้คำนี้เลยคิดว่าจะไม่ได้สุดท้ายคุณได้
อันนี้เอาไปรวมเลยนะแอดมินเอาไปรวมเลยสามราศี
โชคลาภเงินทอง
นะเดี๋ยวไม่แน่เมถุนอาจจะมาเป็นสี่ราศีที่มีโอกาสรวย
ปกติมันจะออกยากมาก
เนาะ
อันเนี้ยอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับว่าชาวราศีพฤษภผู้ที่เกิดตั้งแต่
ครับ
21 เมษายนถึง 20 พฤษภาคมจะเป็นยังไงบ้าง
แม่งานนี้มีมาตั้ง 2แอคไม่ดีได้ยังไงใช่ไหม
เต็มไปหมดเลยนะครับอ่ะ
นะฮะครับ
The Page of Cup หมายถึงว่า ชาวราศีพฤษภช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนรักความสงบโลกส่วนตัวสูงนิดนึง
ครับ
สำหรับบางท่านมีสัมผัสที่ 6 ด้วย มีเซนส์ด้วยเช่นกันในช่วงของเดือนนี้
งั้นต้องเชิญมาร่วมรายการกับเราแล้วนะฮะ
นะครับ แล้วก็รักความสงบโลกส่วนตัวสูงมากนะครับ คิดเรื่องการเงิน ใจอยากหาเงินเยอะๆหรือหาเงินอะไรบางอย่างนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภทำอะไรก็ตามตัดสินใจให้เด็ดขาด ไม่ว่าจะซ้ายหรือจะขวาเพราะสิ่งที่คุณคิดหรือคุณทำ
ตัดสินใจไปเลย
นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด
นะตัดสินใจไปเลยนะครับอย่ารีรอ
ห้อยหัวคิดคิดไม่ตกกังวลใจเหมือนคิดเหมือนโดนเอาเปรียบเหมือนอะไรบางอย่างรู้สึกมันไม่ค่อยแฟร์ครับอาจารย์
ครับ
เนี่ยการเดินทางแหละขี่ม้าควบ
เป็นเซลล์เหรอ
เป็นเซลล์คนขายเป็นเซลล์หรือเดินทางไปทำอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้นะครับ
อ๋อ นี่แปลว่าเดินทางจะได้ลาภใหญ่นะเนี่ย
น่าจะได้เงินใช้คำนี้การเดินทางคุณอาจจะเกิดขึ้นการเดินทางของชาวพฤษภมันคือได้เงินอะ
ครับ ครับเดินทางไปได้เงินไป
และ King of Wands หมายถึงว่าราชานักวางแผนอาจจะเกี่ยวข้องกับการวางแผนไม่ว่าเรื่องงานเรื่องโปรเจกต์หรืออะไรก็ตามที่อาจจะเกิดขึ้นได้
หมายถึงว่าคู่รักเราเป็นคนวางใช่ไหม
ไม่ว่าคนรักก็ได้หรือตัวเราก็ได้ที่ต้องวางแผนให้กับคนรัก
โอ้
ใช้คำนี้
ครับ
ปัญหาของคุณคืออยากหาเงินเยอะๆแต่เงินคุณน่ะยังไงก็ได้ใจคุณตรงนี้อยากได้เงินเยอะๆมากเหมือนมีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินอะไรบางอย่างช่วงเดือนนี้
ครับ ทุกคนมีเหตุต้องใช้เงิน
แต่นี่คนชาวราศีนี้ใช้เยอะมาก
โอ้โหแล้ว
อาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่จำเป็นต้องใช้เงินเพราะไพ่นี้คือปัญหาข
มันหรอกมันเรียงกันมาเลย
องชาวราศีนี้
ครับ
คุณคิดหลายอย่างมากไม่ว่าเรื่องการงานการเงินโปรเจกต์หรือทำอะไรไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อน
ครับ
นะครับแล้วไพ่ใบนี้มันขึ้นมาว่า Act of Pentacle ความหมายคือเขาเรียกว่าอะไรนะคิดเรื่องการเงินหรืออะไรโชคลาภเงินทอง หาเงินลงทุนอะไรหวังผลกำไรมหาศาลมีโอกาสที่จะได้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ชาวราศีพฤษภเรื่องเงินมันไม่มีปัญหา
แล้วเรื่องอะไรมีปัญหา
เรื่องความอึดอัดใจหรือเรื่องความรัก
อ๋อ
รักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้าหรือคุณยังเลือกไม่ได้หรือคนที่คุณกำลังคุยอาจจะคุยหลายคน
โอ้
ยังไม่แน่ใจหรืออะไรยังไงบางอย่างมันเกิดขึ้นแน่นอน
แม่ กลายเป็นพ่อเจ้าชู้ไปซะงั้น
แต่เรื่องเงินจะดี แต่เรื่องนี้อาจจะต้องแบบว่าระวังนิดนึง
<laughs> นะฮะ
เลยแคปชั่นไปเลยครับพฤษภ โชคลาภปังแต่ระวังเรื่องความรัก
นะฮะอ้าวเราจะเจาะลึกเรื่องอะไรกันดีเพราะโชคลาภไม่ต้องพูดถึงแล้วรวยแล้วราศีนี้ นะครับ
ดังนั้นลบโชคก้อนใหญ่ไหมหลักแสนคิดไปเลยละกันสร้างบุญบารมีแล้วแต่บุญบารมีคนนะครับคุณอาจจะได้มากได้น้อยมันก็แล้วแต่บุญของคน
สะสมไว้เท่าไหร่ได้เท่านั้น นะฮะ
เพราะงั้นเอาเรื่องสุขภาพและเรื่องของความรักแล้วกันอาจารย์
สุขภาพกับความรักครับ
ได้ครับ
นะครับ ดร.เทมจะเจาะลึก2เรื่องนะครับสำหรับคนราศีพฤษภนะฮะ เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องสุขภาพนะครับคนราศีพฤษภส่งกระแสจิตมาที่ดร.เทมนะครับแล้วเดี๋ยวดร.เทมจะเลือกไพ่ให้นะครับ นะฮะเลือกทั้งหมด7ใบมาดูกันว่าสุขภาพของคนราศีพฤษภในเดือนมีนาคมนี้นะครับจะเป็นอย่างไร นะฮะ7ใบครบแล้วนะครับเรามาดูกันครับว่าราศีพฤษภ1เดือนนี้นะครับมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรครับ ยังอยู่นะฮะยังอยู่โรคหัวใจหรือเปล่า
ยังไม่จบ สุขภาพใช่อาจารย์พูดถูก เรื่องปัญหาสุขภาพไพ่ใบนี้มันจะบอกเลยว่าให้ระวังเรื่องโรคหัวใจหลอดเลือดความดันเลือดความดันสูงความดันโลหิตหรืออะไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจความดันเลือดสำหรับบางท่านนะ ชาวราศีพฤษภให้ระวังเรื่องสุขภาพนี้ความเครียดไมเกรนซึมเศร้าใช้คำนี้ได้นะครับ
ความเครียดเยอะนะ
แล้วก็มีเงินต้องจ่ายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพค่อนข้างเยอะ
อ๋อเตรียมเงินเอาไว้สำหรับเรื่องสุขภาพด้วย
เผื่อไว้นิดนึง
ครับ
นะครับประมาณนี้ อันอื่นก็ไม่มีอะไรก็คิดหลายอย่างคิดหลายสิ่ง
ฮะ ก็ไอ้เพราะไอ้คิดหลายสิ่งนี่แหละครับเลยทำให้เป็นโรคหัวใจได้นะ
ทุกอย่างมันอาจจะแบบช้านิดนึงช้านิดนึงแล้วรวมทั้งว่าผู้ชายคนนี้อาจจะหมายถึงคนรู้จักหรือแฟนก็ได้อาจจะเกี่ยวข้องกับการที่เขาอาจจะต้องระวังเรื่องโรคนี้
อ่า อ่า
ใช้คำนี้
นะครับ
นะครับประมาณนี้
ไพ่ชุดนี้ไม่ได้บอกแค่ว่าตัวคุณจะเป็นนะฮะหมายถึงว่า
คนที่อยู่ข้างคุณ
คนที่ใกล้ตัวคุณด้วย
ใช่ใกล้ตัวคุณด้วยนะครับอาจจะต้องเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพตรงนี้ไป
ครับนะครับก็ขอให้รักษาสุขภาพให้ดีครับก็พูดได้แค่นี้เอง
อ่ะมาดูความรัก
นะครับไปดูเรื่องความรักกัน
ความรักที่บอกว่าให้ระวังปัญหาอึดอัดใจรักซ้อนเลิกไม่ได้หรือทำอะไรไม่ได้ให้ไพ่เป็นคนตอบแล้วกันนะครับว่า
ครับ
ความรักของชาวราศีพฤษภเป็นยังไงบ้าง
เอ๊ะเป็นโรคหัวใจกับมีรักซ้อนอันไหนรุนแรงกว่ากันนะ
พอๆกันนะครับ
<laughs> นะครับอ่ะนะครับเจาะลึกเรื่องความรักครับของคนราศีพฤษภประจำเดือนมีนาคมนะฮะครับตอนนี้ผมจะเลือกทั้งหมด7ใบนะครับเพื่อจะ เจาะลึกเรื่องนี้นะฮะช่วยดูกันนะครับมาแล้วครับ
อ่ะไม่ต้องกังวล
ไม่ต้อง
ตอนแรกก็แอบเครียดกังวลใจเหมือนโดนเอาเปรียบไม่ค่อยแฟร์เลยเรื่องความรักหรืออะไรก็ตามแล้วก็แบบว่าเลือกไม่ถูกอ่ะ
ครับ โอ้โหเนอะ
อาจารย์ไพ่เนี่ย เลือกไม่ถูกจะเอาไงไปต่อหรือพอแค่นี้หรือว่าจะเลือกใครสำหรับคนโสดนะหรือไม่ก็คนที่แบบมีความรักปัญหารักซ้อนเอายังไงดีจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับคนคนนี้นะครับ
ครับ
แต่ไพ่มันบอกว่ามีโครงการที่จะทำอะไรใหม่หรือการเดินทางตั้งแต่2คนขึ้นไปก็เกิดขึ้นได้เรื่องของความรักนะคุณอาจจะต้องเดินทางร่วมกับคนรัก
อาจจะไปเจอเปล่าอาจจะเดินทางแล้วไปเจอคนรักไหม
อาจจะมีส่วนอาจจะต้องมีการเดินทางหรืออะไรบางอย่างและรวมทั้งคิดเรื่องการเงินคุณเป็นคนฉลาดเป็น The Magician ต่อให้คุณเป็นคนที่แบบไม่เคยทำหรืออะไรก็ตามคุณจะทำออกมาได้ค่อนข้างดีและเป็นที่ยอมรับ
ก็นี่แหละมีเสน่ห์ไง ฮะ
การเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จ
เรื่องความรัก
ไม่ต้องกังวลใจนะครับ นะ
นะฮะดังนั้นมันน่าจะหัวใจนั้นอาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็ได้นะครับครับ
ประมาณนี้ นะ
อ้าวครับไปราศีต่อไปครับราศี
อ่ะ ราศีต่อไปนะครับ
มิถุนนะฮะมิถุน
ได้ถ้ายังไงสนใจนะครับก็ส่วนตัวหรืออะไรก็ตามก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมก็
นะฮะ ทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียนะครับพิมพ์คำว่า
ใช่ ครับผม
Dr. Thames Tarot card ได้ดูทุกแบบเลยนะคนไม่รู้ราศีนะครับก็ไปดูวัน
อ่ะใช่
นะดูได้หลายแบบเลย
มีดวงรายสัปดาห์12 ราศีแล้วก็ดวงของคนทั้ง7วันทุกสัปดาห์
นะฮะ นี่จะมีดวงปีอีกไหมเนี่ยฮะ
นะควรมีนะอาจารย์
<laughs> ควรมีนะ
ควรมีนะเดี๋ยวมีนะค่อยว่ากัน
เดี๋ยวไม่แน่อาจจะมีดวงปีในอนาคต
อาจจะมีอะไรโปรเจกต์อะไรใหม่ๆกัน
นะครับคำถามใดๆที่ถามในรายการไม่ถูกใจท่านผู้ชมนะครับสามารถติดต่อดูส่วนตัวกับดร.เทมได้นะผ่านช่องทางหลายรูปแบบมากเลยรวมทั้งเบอร์โทร 094 8080 999 ด้วยนะครับ